ลูกค้าคนนี้นะแบบว่าอายุยี่สิบปี
อ่ะ
แล้วก็แบบว่าชายชายอ่ะ
อ่ะ
เออเหมือนหญิงหญิงชายชายอ่ะตอนนี้ก็ก็เปิดกว้างแล้วเนาะไม่ใช่แค่
อ่ะอ่ะ
เออไฟแนนซ์เดียวนะ
อาชีพหญิงหรืออาชีพชายอ่ะ
ใช่ตอนนี้เปิดเปิดกว้างหลายไฟแนนซ์แล้วแล้วน้องก็อายุน้อยมีแท็กซิ่งมา
อ่ะ
ครับวันนี้พอดีว่าบอสให้มาเยี่ยมชมลูกค้า
เออ
ก็เลือกที่จะมาที่พนัสไกลมาก
เออ
เออ
ตั้งใจตั้งใจมาหาเลย
ก็คือตั้งใจมาหาเลยเนาะเพราะว่าลูกค้าอายุยี่สิบปีเนาะฟ้า
เออ ใช่เอาเป็นไงที่เราออกง่ายไหม
ง่ายครับ
เออออกง่าย
ออกง่ายครับออกสบายครับ
เอกสารไม่เยอะ
ไม่ไม่เยอะครับไม่วุ่นวายครับ
เออใกล้ไกลเรายินดี
ครับผม
มาบริการส่งถึงที่ถูกไหมพี่อาร์มคันนี้ส่งถึงที่
อืมครับ
ส่วนที่ครับ
ครับส่งถึงที่ครับเราบอสก็ฝาก
เออนะ เออ
gift voucher มาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ
เอ อ
อ่ะ
อันนี้จะเป็นบัตรกำนัลของโลตัสนะคะ สามารถไปซื้อของได้ทุกอย่างเลยในโลตัสเนาะโอเคอ่ะไป
นี่อ่ะพี่ให้สองใบเลย
ครับ
โอเค
คนละใบครับ
มาซื้อรถมือสองต้องที่
อ่า พี เอส อ่างศิลา
อ่าขอบคุณนะคะ
อื ม